สวัสดีค่ะ
สวัสดี
เรายังอยู่กันต่อนะคะกับพี่ตีวิวิทย์นะคะ แล้วก็ครูแอนนิถาค่ะ
ครับ
เราจะพูดถึงการเรียนรู้การสื่อสารทางเลือกหรือว่า AAC โดยผ่านการเล่นเกม ก็จะเป็นการดึงเด็กๆออกมาจากมือถือจากหน้าจอทีวี จากหน้าจอคอมพิวเตอร์นะคะ
อืม
โดยการใช้เกมนะคะ พี่ตีชอบเล่นเกมไหมคะ
หมายถึงเกมกดเลยในแบบเกมกิจกรรม
เกมยังไงก็ได้กิจกรรมยังไงก็ได้ค่ะ
ถ้าเป็นกิจกรรมเมื่อก่อนเด็กๆชอบวิ่งเปรี้ยวฮะ
เอาใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวจะให้นำน้องๆ
ชอบออกกำลังกาย
<laughs> ชอบออกกำลังกาย
ครับ
เด็กเดี๋ยวจะให้พี่ตีนำน้องๆวิ่งเปรี้ยวดีไหมคะ
ใช่ ได้เลยครับ
ยังวิ่งไหวอยู่ไหมคะตอนนี้
หรือ โอ้สบายครับ
อ๋อเหรอคะ
ผมชอบปกติชอบเล่นกีฬาอยู่แล้วครับ
ก็เป็นเกมที่พี่ตีชอบนะคะ แล้วก็วันนี้พี่ตีจะนำน้องๆไปทำกิจกรรมไปเล่นเกม ส่วนจะเป็นเกมอะไรเดี๋ยวเราไปติดตามกันค่ะ เริ่มแรกจากการที่เราจะชวนน้องๆทำกิจกรรมโดยการเล่นเกมนี้ต้องทำยังไงก่อนคะ
ค่ะก็คือเราจะต้องรู้กฎกติกาการเล่นเกม
เพราะฉะนั้นคนที่เราต้องแนะนำการเล่นเกมให้กับน้องๆก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันค่ะว่าคุณครูเนี่ยจะมีเทคนิคยังไง และต้องสอนการเล่นเกมกับน้องๆยังไงคะพี่ตินะคะ
โอเคครับ
วันนี้นะคะเราจะทำกิจกรรมเก้าอี้ดนตรีกันนะคะ ก็จะมีกฎกติกาดังนี้นะคะ ก็คือ
เนี่ย
เมื่อเพลงขึ้นทุกคนก็จะต้องเดินรอบเก้าอี้ดนตรี และถ้าเกิดเพลงหยุดนะคะ ทุกคนก็จะต้องรีบหาเก้าอี้นั่งนะคะ ถ้าใครไม่ได้เก้าอี้นั่งก็จะโดนคัดออกเพื่อมารอเพื่อนๆใครนั่งเก้าอี้ดนตรีได้จนเหลือคนสุดท้ายนะคะ ก็จะคือผู้ชนะค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ
โอเคค่ะ
มา one two three four ชัวร์ไป มองเก้าอี้ไว้มองเก้าอี้ไว้ หัวใจไม่มีใครมาเทียบ เธอได้เป็นคนดี ลูกเพลงหยุดแล้ว เอาเลยตัวใครจะนั่งใครจะนั่งใครจะนั่งโอ้โห เอาออกอีกตัวหนึ่งแล้วนะ3 คนนะ3 คนนะครับลูกพร้อมนะ one two three four เดินไปไหนลูก ไม่ทันแล้วลูก
ปรบมือขึ้นหน่อยได้ไหมคะ
อ่า เยี่ยมมากเยี่ยมมากลูก
เป็นยังไงบ้างคะพี่ตี
ครับ
บรรยากาศเมื่อสักครู่
โอ้สนุกสนานเฮฮามาก
การที่เราได้เล่นเกมกันเหมือนเมื่อสักครู่นะคะการเล่นเก้าอี้ดนตรีเนี่ยการเล่นเกมเนี่ยมันดียังไงบ้างคะครูแอน
ค่ะ เราได้สอนเขาว่าการเล่นเกมเนี่ยมันมีการเรียงลำดับยังไง กฎกติกามันมีอะไรบ้าง
ค่ะ
ครับ
นะคะ
แล้วก็เขาจะได้รู้จักเพื่อนๆด้วยใช่ไหมคะครูแอนนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะเพราะบางทีเนี่ยเขาก็เรียนกับเพื่อนๆนานแล้วแบบเป็น4-5
อืม
ปีแต่ชื่อเพื่อนเขาก็ยังไม่รู้เลย
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ก็มีโอกาสทำให้เด็กๆได้รู้จักชื่อของเพื่อนนะคะจากการเล่นเกมนะ
ใช่
เหมือนมีปฏิสัมพันธ์
ใช่
กับเพื่อนๆมากขึ้นกับคุณครูมากขึ้นฮะ
ค่ะ
พอพี่ตีเริ่มหยุดเขาก็จะเริ่มจับจังหวะได้แล้วว่าเนี่ยพอดนตรีหยุดเขาจะต้องเดินไปนั่งแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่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  ใช่ครับ เร็วขึ้นเรื่อยๆใช่ครับ
เร็วขึ้นเรื่อยๆนะคะ ก็นี่คือการเรียนรู้โดยเป็นการใช้ AAC หรือว่าการสื่อสารทางเลือกนะคะในการที่ผู้ปกครองหรือว่าคุณครูนะคะน่าจะนำไปใช้แล้วก็เป็นเรื่องที่ไม่ยากจนเกินไปเพียงแต่ว่าเราจะต้องมีลำดับขั้นตอนอย่างที่เล่าให้ฟังค่ะคุณครูต้องสอนให้เด็กๆรู้จักก่อนว่ากฎกติกามารยาทในการเล่นยังไงนะคะแล้วก็อะไรบ้างที่เราจะได้จากการเรียนรู้ครั้งนี้วันนี้เราก็สนุกสนานกันอย่างเต็มที่นะคะไม่ว่าจะเป็นการร้องเพลงแล้วก็การเล่นเกมนะคะต้องขอบคุณพี่ตีวิวิทย์มากนะคะ
ครับ อืม ครับ ขอบคุณครับ
แล้วก็ต้องขอบคุณครูแอนด้วยค่ะ
ขอบคุณพี่อ้นครับ ขอบคุณครูแอนนะครับ
นะคะที่มาสนุกสนานกันในวันนี้นะคะแล้วก็ฝากติดตามกันตอนหน้าค่ะว่าเรื่องราวของ AAC จะเป็นยังไงนะคะวันนี้ลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ